สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายสุขูทุกคนผู้ติดตามลาวสามัคคี สุขูทุกคน ลุงป้าอาวอาน้าบ่าวน้าสาว บาดนี้ได้โอกาสดีเวลาดีแล้วเด้อสิปล่อยลาวสามัคคีต่องวดแล้วพี่น้องต่อมือแล้ว เมื่อวานนี้ลาวสุดลาวสามัคคีเดินดีขนาดเต็มเขาจนล้นพี่น้อง สกมันกันแน่บ่ผู้ติดตาม ได้ไลน์กันแน่บ่ ติดตามลาวสามัคคีไหม ลาวสามัคคีคือเดินดีแต่เมื่อวานนี้ เขาหมดสุลาวเลย เขาหมด เขาเต็มเต็มเลยเนาะพี่น้องเนาะ ชุดลาวสามัคคี เขาจนล้น ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อผู้ได้โชคดีผู้ได้โชคผู้ได้มันก็ได้ ผู้ได้โชคได้ลาภ ผู้โชคดี นำสุดลาวสามัคคี เขาหมดสุดรอบเลยเนาะพี่น้องเนาะ เขาเต็มเต็ม เขาเต็มเต็มเขาจนล้นเขาจนอังเนาะพี่น้องเนาะ สกมันกันหลายคนอยู่ตีเนาะ ผู้ติดตามที่ได้หมดทุกคนนั่นละ นี่ กระเป๋าแด่นกระเป๋าอังกันเยอะเนาะพี่น้องเนาะผู้มือหนัก ผู้มือเบาๆก็ไปเรื่อยๆก็ได้ค่าประตูค่าหมูค่าไก่ไปเนาะพี่น้องเนาะ ค่าขนมข้าวต้มลูกไปโรงลำโรงเรียน เดี๋ยวนี้น้อยๆก็เก็บกำไว้ใส่ปุกใส่ หยอดกระปุกไว้เด้อพี่น้องเด้อ กระปุกไว้เก็บ ไว้ถ้าใส่ ปีใบจะเปิดเบิ้ง อาบาดนี้มาเบิ้ง ลาวสามัคคีต้องวัดแล้วพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องหลังจากเบิ้งหน้าปกหน้า จอมาแล้วเนาะพี่น้องมาเบิ้งลาวสามัคคีต่อ เห็นแต่นั่นย้อนขาแมวเด้อพี่น้องเด้อแมวมันอยู่นำ <laughs> แมวมาเสแมวมาเสียมืออื่นก็แตกหลายๆแล้วแมวเสียแมวอยู่นำแมวน้อยอยู่นำนะพี่น้อง แต่มือว่านนี่ก็ล้นละพี่น้อง หาเหล้าเนี่ยหกหลุดพี่น้อง เกินหาไปอันหนึ่ง เต็มที่อยู่นะพี่น้องเนาะผู้ได้ติดตามดีใจน้ำเด้อผู้ติดตาม สุดลาวสามัคคี ดีใจน้ำพี่น้ำน้อง เขาเขาเกินเลยเนาะพี่น้องเนาะ ดีใจน้ำผู้มาเขาผู้มาติดตาม ดีใจน้ำพี่น้องมือว่านนี่ มือนี้ก็เอาอีกพี่น้องเต็มเต็มคือเก่านั่นแหละพี่น้อง ว่าแม่นเขาตั้งแต่ ตัวเด่นเลยบ่พี่น้อง เขาแต่ตัวเด่นเลยเนาะพี่น้องเนาะเขาตัวเด่นตัวนั้นไปเลย เขาแต่ตัวจอตัวกลมไปเลยไหมพี่น้องเราสามัคคี ว่าเราได้ทุกเล่า บ่เขาตัวสำรองเลยมือมือว่านของมือว่านนี่เนาะ เอาก่อนสิไปเบิ่งของวันที่ยี่สิบเอ็ด เบิ่งมือว่านนี่ก่อนวันที่ยี่สิบมือว่านนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะมือแรงว่านนี่ก่อน ลาวสามัคคีวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง ของลาวสามัคคีวิ่งหกเด่นหก เข้าหกเลยพี่น้องได้หกแปด เกินไปแต้มหนึ่งผู้จับไปหกเก้าหลุดไปแต้มหนึ่งหลุดมาแต้มหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ผู้จับหกเก้าไปออกหกแปดพี่น้อง คำว่าลาวอาเซียน เด่นเก้าร่องสอง เขาเก้าหนึ่งก็ลดลงก็ลดลงมาอีกแต้มหนึ่งพี่น้องได้เก้าหนึ่ง มา ลาวสามัคคีวีพีเด่นเก้าร่องเจ็ด ก็เขาหลุดเก้าพี่น้องแต่ได้สี่เก้า มาเล่า วี ไอ พี เด่น สาม ร่องศูนย์อันนี้เขาตัวสำรองพี่น้อง เขาตัวสำรองได้ศูนย์แปดพี่น้อง ลาวสตาร์ วี ไอ พี เด่น คู่วิ่งก็เด่นเจ็ดร่องแปดเขาทั้งเจ็ดทั้งแปดพี่น้อง ได้แปดหนึ่ง กับสามเจ็ดนะพี่น้องมือว่านนี่ เต็มที่เลยพี่น้องเขา หกลูดพี่น้อง หาเล่าได้หกลูดนะพี่น้องเนาะอาบานนี้มาเบิ้งของวันที่ยี่สิบเอ็ดได้ของมือแรงนี่แหละ เอาอีกเอาอีกพี่น้องเริ่มเดินดี แต่ว่าอย่านอนรับก่อนเท่านั้นพี่น้อง ลาวสามัคคีเดินดีอยู่ตลอดดอกพี่น้อง อย่านอนรับก่อนนะพี่น้องเด้อเบิ่งเอาให้ได้จังนอน หาเงินก่อนจังนอน ก็นอนรับฝันดีตัวคันได้เงินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่คิดบ่เครียดหยัง บ่คิดน้ำหยังคันได้เงินแล้วก็คิด นอนกันนอนนอนดีเอา ตั้งกล้องอีกก่อนพี่น้อง กล้องยึดสูง ขออภัยจักหน่อยเสียงดังอิดอิดเสียงหันกล้องเด้อพี่น้องเด้อ กล้องยึดสูงแขนบ่แขนเขียนบ่ถึง ลาวสามัคคีวันที่ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจับคู่พี่น้อง จับคู่ หนึ่งสอง หนึ่งสี่เดินดีๆสิอย่านอนรับก่อนเด้อพี่น้องเด้อมิตรออกยามวิการ ซุ่มเล่าสุดนี่หนึ่งสี่ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ วิ่ง วิ่ง เก้าศูนย์ เก้าศูนย์วิ่ง วิ่งเก้าศูนย์ กลมเก้าศูนย์ ร่องหนึ่งสี่ ร่องหนึ่งสอง คู่วิ่งเด่นศูนย์ ร่องเก้า ลาวอาเซียน ลาวอาเซียน จับคู่ อาเซียนจับคู่ แปดห้า เจ็ดแปด เจ็ดแปด เก้าศูนย์ วิ่ง เจ็ดแปดวิ่ง วิ่งเจ็ดแปด กลมเจ็ดแปด ร่องแปดห้า ร่องเก้าศูนย์ คู่วิ่งเด่นแปด ร่องเจ็ด ลาวสามัคคี ลาว สา มัค คี จับคู่ จับคู่ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าสอง หนึ่งเก้า วิ่ง วิ่งเก้าสอง เก้าสองวิ่ง กลมเก้าสอง ร่องเก้าเจ็ด ร่องหนึ่งเก้า คู่วิ่งเด่นเก้าร่องสอง ลาว วี ไอ พี จับคู่ สองเก้า ศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์ วิ่ง เก้าศูนย์วิ่ง วิ่งเก้าศูนย์ กลมเก้าศูนย์ ล่องศูนย์เจ็ดล่องสองเก้า คู่วิ่งเด่นศูนย์ล่องเก้า ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ สตาร์ วี ไอ พี จับคู่ แปดสอง เก้าสอง สามสี่ วิ่ง เก้าสอง เก้าสองวิ่ง เก้าสองวิ่ง กลมเก้าสอง ล่องแปดสอง ล่องสามสี่ คู่วิ่งเด่นสองล่องเก้า ขีดว่าตรงกันพี่น้องเป็นกลมๆแคบๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปรดเป็นขันไว้ขันมันเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ขีดแล้วมันขึ้นมาได้ กลุ่ม หกหก เก้าสาม สี่ เก้า แปดสอง สองสาม แปด แคปหน้าจอพี่น้องแคปหน้าจอไปเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกันพี่น้อง มื้อนี้แตกเด้อพี่น้องเด้อเมื่อวานนี่ เขาเต้นหลุด หาเหล้าเขาหกหลุดพี่น้องมื้อนี้มีแตกมีจอพี่น้อง จัดเต็มเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ จัดเต็ม มาล้านมื้อนี้มาล้าน เดินดีแล้วเมื่อวานนี่มื้อนี้ก็ มื้อนี้มีแตกพี่น้อง เอาพี่น้องไปเขามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืม แชร์บอกต่อๆกันไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปูนำ เป็นกำลังใจให้ปูนำผู้เขามาใหม่กะ กดกระดิ่งติดตามไว้นำพี่น้องเนาะกดติดตามไว้ ลาวสามัคคีวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกระจับคู่ หนึ่งสองหนึ่งสี่เก้าศูนย์ วิ่งเก้าศูนย์กลมเก้าศูนย์ล่องหนึ่งสองล่องหนึ่งสี่คู่วิ่ง เด่นศูนย์ล่องเก้า ลาวอาเซียน แปดห้าเจ็ดแปด เก้าศูนย์วิ่ง เจ็ดแปดกลมเจ็ดแปด ล่องแปดห้า ล่องเก้าศูนย์คู่วิ่งเด่นแปดล่องเจ็ด ลาวสามัคคี ลืมเขียน วี ไอ พี นำแม่พี่น้องหลง ว่าได้เขียน วี ไอ พี พี่น้องเอาเขียนไว้นี่ก็ได้ ลาวสามัคคี วี ไอ พี เขียนไว้พี่ได้พี่น้องเด้อ วี ไอ พี จับคู่ เก้าเจ็ด เก้าสองหนึ่งเก้า วิ่งเก้าสองกลมเก้าสองล่องเก้าเจ็ดล่องหนึ่งเก้า คู่วิ่งเด่นเก้าล่องสอง ลาว วี ไอ พี สองเก้า ศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์ วิ่งเก้าศูนย์กลมเก้าศูนย์ ล่อง สองเก้า ศูนย์เจ็ด คู่วิ่งเด่นศูนย์ล่องเก้า ลาวสตาร์ วี ไอ พี แปดสอง เก้าสอง สามสี่ วิ่งเก้าสองกลมเก้าสองล่องแปดสองล่องสามสี่ คู่วิ่งเด่นสองล่องเก้า เอาพี่น้องไปเข้ามาแล้วกะให้โชคดีโชคดีได้อพี่น้องเด้อลำลำเรื่อยๆกัน เฮงปังปังกันพี่น้องเงินน่องทองไหล อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องคุณพารักษาเทวดาคุ้มครอง พี่น้องสุขุสุขคน ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข พ้อกันไม่สุดนี้กับมืออื่นพอละพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี